สวัสดีนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนะครับห้องทำงานของผมนะที่สร้างด้วยตัวเองนะครับผม โดย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมทำคนเดียวทั้งหมดนะครับจะมีช่วงเวลาวันหยุดนะครับบ้างที่น้องชายผมเนี่ยมาช่วยนะครับแล้วก็ผมใช้เวลาอยู่สักประมาณหนึ่งเดือนนะครับในการทำนะครับผมก็เลยอยากจะมารวบรวมนะครับวิดีโอนะครับการทำห้องเก็บของของผมเนี่ยตั้งแต่ต้นเนี่ยจนจบนะครับเผื่อว่าจะเป็นไอเดียนะครับในการที่เราจะเอาไปใช้กันได้บ้างแล้วก็ต้องบอกว่างานนี้เนี่ยมีอะไรหลายๆอย่างเลยนะครับที่ผมทำครั้งแรกนะไม่ว่าจะเป็นการก่ออิฐบล็อกนะครับหรือการฉาบปูนอะไรต่างๆเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเนี่ยตั้งแต่ต้นนะครับจนจบเลยนะครับว่า ในหนึ่งเดือนเนี่ยผมทำอะไรไปบ้างนะครับ โดยเริ่มต้นนะครับผมก็หาพื้นที่นะเป็นพื้นที่บริเวณหลังบ้านว่างๆนะครับแล้วก็วัดขนาดนะครับจากนั้นนะครับสิ่งที่ทำ ถัดมาก็คือการขุดหลุมนะครับเพื่อที่จะทำเป็นหลุมตอหม้อนะครับสำหรับการทำเสานะครับตรงนี้ โดยหลุมที่ผมขุดเนี่ยก็จะเป็นสี่หลุมนะครับความกว้างความยาวก็อยู่ที่ประมาณกว้าง สามจุดสาม เมตรนะครับยาวอยู่ประมาณสัก สี่จุดห้า เมตรนะครับ ตรงนี้ ก็ต้องบอกว่าในคลิปนี้เนี่ยอาจจะใช้ในการเอาไปประยุกต์นะครับสร้างเป็นที่พักอาศัยของเราเองเนี่ยได้ด้วยนะครับผม ถัดมาเมื่อขุดหลุมเสร็จนะครับผมก็มาทำการตัดเหล็กสตัดนะครับเป็นเหล็กสตัด สตัดเหล็กนะครับแล้วก็มา ทำการยึดกับตัวเพจนะครับให้ได้ออกมาสี่เพจ จากนั้นนะผมก็ทำการผสมปูนคอนกรีตนะครับเพื่อเทไปที่บริเวณหลุมของเสาทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เอาเพจที่เราทำไว้เนี่ยมาวางในหลุมเสานะครับที่เราได้เทปูนเข้าไปให้ครบทั้งสี่หลุมนะครับ โดยวิธีการวางผมก็จะวางบนเหล็กนะครับเอาเหล็กมาวางแล้วก็เอาตัวเพจเนี่ยมาวางบนเหล็กอีกทีนึงแล้วก็เทปูนลงไปนะครับ ก็ต้องบอกนิดนึงนะครับว่าขั้นตอนต่างๆหรือวิธีการของผมในบางอย่างมันอาจจะไม่ได้ถูกต้องนะครับตามหลักวิชาการหรือว่าหลักช่างจริงๆนะครับผมทำด้วยวิธีการของผมเองนะครับผมก็ถ้าผิดพลาดประการใดเนี่ยต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับถัดมานะในวันที่สองเนี่ยตัวเพจเหล็กที่ผมวางไว้นะครับปูนที่ได้ทำการเทไปเนี่ยก็เริ่มแห้งแล้วนะผมก็ทำการเซตระดับนะครับของตัวเพจต่างๆเนี่ยให้เท่ากันนะโดยวิธีการของผมเนี่ยคือจะใช้เหล็กเส้นตรงๆนะครับวางที่เพจแล้วก็เซตระดับนะครับทั้งสี่เสาเลยนะครับ ถัดมานะครับผมก็ไปตัดเสามานะครับซึ่งขนาดเสาก็จะมีความสูงเสาหน้ากับเสาหลังที่ต่างกันออกไปอยู่ประมาณสักสามสิบเซนนะครับผมจะทำเป็นทรงแบบหมาแหงนนะครับหรือทรงแบบโมเดิร์นนะครับตรงนี้ถัดมาก็ยกเสานะครับที่เราตัดเนี่ยมาวางที่เพจนะครับที่เราวางไว้ที่หลุมนะครับแล้วเราก็ทำการเชื่อมตัวฐานเสานะครับกับตัวเพจ ทั้งสี่เสาเลยนะครับเมื่อเชื่อมเสาได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับถัดมาเนี่ยผมก็ต้องเอาคานเนี่ยขึ้นบนหัวเสานะครับโดยวิธีการเนี่ยผมก็ ใช้ตัวช่วยก็คือใช้ตัว แคมป์นะครับในการช่วยที่จะยกตัว ตัวคานเนี่ยขึ้นไปที่หัวเสานะครับจากนั้นเมื่อยกคานขึ้นไปได้แล้วนะครับผมก็ทำการเชื่อม ที่หัวเสาทั้งหมดเลยนะครับให้แน่นเลยตรงนี้ก็เน้นว่าเชื่อมให้แน่นเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าเชื่อมไปเชื่อมมาเนี่ยก็จะเห็นมีไฟไหม้อยู่นะครับด้านล่างนะครับ ต่อมานะครับในวันที่สามเนี่ยผมก็เริ่มทำการตีกรอบให้กับตัวบริเวณโคนเสานะครับแล้วก็ ผสมปูนเทไปที่โคนเสาทั้งหมดเลยที่มีเพจนะครับ เพราะตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าจะเพิ่มความแข็งแรงให้กับเพจแล้วก็เสาที่เราวางไว้ด้วยนะครับ แต่สุดท้ายต้องบอกว่าบริเวณโคนเสานี้ก็จะถูกเทปูนทับอีกทีหนึ่งตอนเราเทพื้นนะครับ ต่อมานะครับผมก็หาตัว เป็นเสาเก่านะครับที่เหลืออยู่นะครับที่ผมเคยถอนมาจากรั้วเม็ดรั้วที่ตอนทำรั้วนะครับ แล้วก็เอามาตีโคนเสาเนี่ยออกนะครับ ให้เหลือบริเวณที่เป็นเสาตรงๆนะครับ เพื่อที่จะมาทำเป็นขอบหรือว่าเป็นกรอบให้กับตัว ตัวที่เราจะเทปูนนะครับ ตัวพื้นที่ที่เราจะเทปูนลงไปนะครับ โดยใช้เสาที่เราตีไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มาวางให้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ แต่ผมจะวางอยู่สักประมาณสามด้านเนาะ เพราะอีกด้านหนึ่งเนี่ยจะติดกับตัวใกล้ๆกับตัวบ้านที่เป็นทางเดินอยู่แล้วนะครับ ส่วนบริเวณรอยต่อนะครับ ระหว่างเสาเนี่ยผมก็ใช้เป็น ปูนคอนกรีตผสมแล้วก็เทลงไปนะครับ เพื่อให้รอยต่อเนี่ยมันต่อกันนะครับ แล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับ เมื่อผมทำกรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เลยเตรียมพื้นที่ที่จะเทปูนคอนกรีตครับ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าผมจะเทเองนะ แต่พอคิดไปคิดมาเนี่ยมันจะทำให้ผมเนี่ยทำงานได้ช้านะครับ ผมก็เลยต้องไปจ้างรถเทปูนคอนกรีตเนี่ยมานะครับ โดยพื้นที่ที่ผมเตรียมก็จะมีการใส่ทรายลงไปแล้วก็ใส่แผ่นไวเมดนะครับ เป็นเหล็กไวเมดลงไปนะครับ แล้วก็ไปจ้างรถเนี่ยมานะครับสองคิวนะครับ ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าตรงนี้เป็นงานที่ผมเนี่ยบอกว่าเหนื่อยมากๆ เพราะว่ารถที่มาเทเนี่ยเขาก็จะมาเทปูนให้เลยนะครับ แล้วก็เขาไม่ได้สนใจว่าเรา จะทำอะไรอยู่หรือว่าอยู่กี่คนนะ ผมเนี่ยทำคนเดียวนะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าตรงนี้ก็เหนื่อยอยู่พอสมควรแล้วปูนเนี่ยมันก็แห้งเร็วมากๆเลยนะครับ ส่วนปูนที่เหลือๆนะผมก็มาเทบริเวณด้านหน้าด้านหน้าห้องเก็บของของผมนะครับ ที่เหลือๆนะ ถัดมานะครับผมก็เริ่มเอาตัวคานนะครับ ที่เป็นจันทันนะสำหรับที่จะวางแผ่นเมทัลชีตนะครับ ซึ่งหลังคาเนี่ยผมจะใช้เป็นหลังคาเมทัลชีตนะ เพราะว่าราคาเนี่ยจะ ไม่แพงมากเนาะ แล้วก็วางตัวจันทันลงไปสี่เส้น ซึ่งเหล็กที่ผมใช้จันทันก็คือสองคูณสองนะครับ หนาอยู่ประมาณ สองจุดห้า มิลนะครับ แล้วก็ไปซื้อตัว แผ่นเมทัลชีตมานะครับ อันนี้ก็ยาวเท่ากับความยาวหลังคาของเราเลยนะ ยาวประมาณสักเจ็ดเมตรได้นะครับ เมื่อวางจันทันเป็นที่เรียบร้อยผมก็วางเป็นแปนะครับ อันนี้ก็ใช้เป็นแปรูซิงค์นะครับ หนาอยู่ประมาณ ศูนย์จุด ห้าห้า นะครับ ตัวนี้ แล้วก็วางห่างกันอยู่สักประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ เซนนะครับ ตรงนี้ที่ผมวางนะครับ ตัวแปรูซิงค์นะครับ แล้วก็ทำการยึดด้วยสกรูยิงเหล็กยึดติดลงไปเลยนะครับ เมื่อได้แปรูซิงค์ วางเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยเราก็พร้อมที่จะเอาแผ่นเมทัลชีตเนี่ยขึ้นแล้วนะครับ แต่ผมขึ้นคนเดียวไม่ได้นะ ผมก็เลยต้องรอน้องชายเนี่ยมาช่วยนะครับ ก็โทรให้เขาเนี่ยมาช่วย เมื่อน้องชายมาช่วยเนี่ยผมก็เอาแผ่นเมทัลชีตนะครับ ที่เราซื้อมานะครับ ขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ยิงด้วยตัวสกรูยิงแผ่นเมทัลชีตยึดยึดติดกับเหล็กเลยนะครับ ก็ไล่วางแผ่นเมทัลชีตไป ก็ตรงนี้จะเป็นงานขึ้นๆลงๆไปเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องบอกว่าเหนื่อยพอสมควรเหมือนกันนะตรงนี้ แล้วก็ต้องยิงสกรูบนหลังคาเนี่ย เยอะเลยทีเดียว อันนี้ก็จะเห็นว่าจะได้ออกมาเป็นลักษณะนี้แล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ในส่วนของตรงนี้ผมคิดว่าเอาไปประยุกต์ทำพวกโรงรถหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ถัดมานะในวันถัดมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นงานก่ออิฐบล็อกนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าผมเนี่ยก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกเหมือนกันเลยในงานนี้นะครับ โดยวิธีการก่อก็จะเห็นว่าผมจะมีการตีเหล็กเนี่ยลงไปก่อนนะ เจาะพื้นแล้วก็ยึดตัวเหล็กขนาดสามหุ่นเนี่ยลงไปที่พื้นก่อนนะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวอิฐบล็อกที่เราก่อขึ้นมานะครับ โดยวิธีการก่ออิฐบล็อกเนี่ยนะครับ มันก็จะมีหลักการอยู่นะ จะก่อยังไงให้ตรงนะครับ ก่อยังไงให้ดูสวยงามนะ ก็คือมันต้องมีการวางระดับ เอ็น ระดับน้ำอะไรต่างๆด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็ใช้เวลาก่ออิฐบล็อกเนี่ยอยู่นานเลยนะครับ หลายวันเลยนะ เพราะว่าต้องก่อเนี่ยรอบสี่ด้านเลยทีเดียวนะครับ ก่อด้านข้างบ้าง ด้านหน้าบ้าง ด้านหลังบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ สลับกันไปนะ ซึ่งตอนนี้ก็คือต้องใช้เวลาว่างนะครับ ในวันหยุดมาทำด้วยนะครับ แล้วก็ จะเห็นว่างานก็อาจจะไม่ได้แบบตามสเต็ปที่ถูกต้องนะ บางทีผมก็ก่อบ้าง แล้วก็มาทำโครงเหล็กบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ทำตามสิ่งที่คิดไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าผมก็จะใช้เหล็กมาทำเป็นกรอบประตูกรอบหน้าต่างนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ส่วนอิฐของอิฐบล็อกเนี่ยที่เราจะก่อขึ้นต่อเนี่ย ผมก็ใช้หนวดกุ้งนะครับ มาทำการยึดกับตัวเสาเหล็กของเราก่อน ก่อนที่จะก่ออิฐบล็อกขึ้นไปนะครับ อันนี้ผมก็มาทำหน้าต่างนะ ผมก็ใช้หน้าต่างเป็นโครงเหล็กนะครับ ความกว้างยาวก็อยู่ประมาณสักเมตรคูณเมตรนะครับ ส่วนของหน้าต่างนะนะครับ อันนี้ก็ผ่านมาหลายวันแล้วนะครับ ก็ทำงานพวกช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงการก่ออิฐบล็อกนะครับ เป็นหลักๆเลยนะครับ แล้วก็วางกรอบประตูหน้าต่าง ซึ่งก็ต้องบอกว่างานนี้เนี่ยเป็นงานที่ทำให้ผมเนี่ยได้ได้ประสบการณ์แล้วก็ความรู้หลายๆอย่างนะครับ ในการที่ทำตัวห้องเก็บของในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่างานนี้มันก็ไม่ได้ยากนะครับ แล้วก็ไม่ได้ง่ายนะครับ คือจะพูดยังไงคือถ้าเราตั้งใจจริงๆผมว่าทุกคนสามารถทำได้นะครับ ในเรื่องของตัวนี้นะครับ ก็ในช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรจะเป็นการก่ออิฐบล็อกนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าผมก็ใช้เวลาก่ออยู่หลายหลายวันนะครับ อาจจะเป็นถึงสิบกว่าวันได้นะครับเนี่ยครับก็ไปหาไม้ด้วยนะ อันนี้ผมก็ไปหาไม้ที่จะมาทำประตูด้วยนะครับ ไปซื้ออิฐอะไรต่างๆมาด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ การเชื่อมหนวดกุ้งนะครับสำหรับงานที่เป็นโครงเหล็กกับตัวอิฐบล็อกเนี่ยสำคัญมากนะ เราต้องมีการเชื่อมหนวดกุ้งเข้าไปนะครับ ตลอดช่วงของการก่อนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับเขานะ เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยปูนกับเหล็กเนี่ยมันจะไม่ค่อยยึดกันนะครับ ดังนั้นเราต้องใช้ตัวเหล็กหนวดกุ้งเนี่ยมาช่วยในการยึดให้กับเขานะครับส่วนบริเวณด้านหน้านะครับ จะเห็นว่าผมจะก่ออิฐบล็อกแบบไม่สลับนะครับ เป็นแบบตรงๆนะ ซึ่งตอนแรกผมคิดว่าผมจะใช้ลายอิฐบล็อกเนี่ยเป็นแบบตรงๆไปเลย แล้วก็จะไม่ฉาบปูนอะไรแบบนี้นะ ตอนแรกที่ผมคิดไว้นะครับ ตอนแรกคือคิดไว้แบบนั้นนะครับ อันนี้ในช่วงวันหยุดเนี่ยผมก็ให้น้องชายเนี่ยมาช่วยบ้างอะไรบ้าง ก็ต้องบอกว่าเขาก็ไม่ได้เป็นช่างหรืออะไรนะครับ เขาก็ไม่เป็นเหมือนกันนะครับ ผมก็มาสอนมาแนะนำเขาเหมือนกันนะ ให้เขาเนี่ยมาช่วยก่อนะครับ จะเห็นว่าทุกการช่วงการก่อเนี่ยผมจะใช้เอ็นเนี่ยในการขึงตลอดเลยนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นนะครับอิฐบล็อกที่เราก่อไปมันจะไม่ค่อยตรงนะครับ แต่ผมมาคิดดูอีกทีนึงนะ ถ้าเราจะฉาบปูนเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ เรื่องความตรงไม่ตรงนะครับ ขอแค่ให้มันก่อแล้วมันแน่นนะครับ มันติดมันยึดมันแน่น เพราะสุดท้ายเนี่ยเราฉาบปูนเข้าไปเนี่ยเราก็จะไม่เห็นความตรงของตัวอิฐบล็อกอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะ หลังจากที่ได้ทำทำไปแล้วนะครับ ก็มีการก่อตัวอิฐบล็อกที่เป็น ช่องลมด้วยนะครับ ก่อเข้าไปด้วยนะ ก็เรื่องรูปแบบหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็คือเป็นรูปแบบที่ผมคิดมาเองนะ มันอาจจะ ดูไม่ดีนะครับ ดูไม่สวยงามบ้างนะครับ ตรงนี้ ถัดมาบริเวณด้านบนนะครับที่เป็นช่องด้านบนเนี่ยผมก็ใช้เป็นไม้นะครับ เป็นไม้ที่ไปซื้อมานั่นแหละนะครับ แผ่นหนึ่งก็ห้าสิบบาทนะครับ ส่วนประตูเนี่ยผมก็ทำด้วยวิธีการง่ายๆนะครับ ก็คิดว่าจะทำเป็นประตูเลื่อนนะครับ เป็นประตูเลื่อนซ้ายขวาออกไปได้นะครับ ไม่ใช่เป็นประตูแบบเปิดนะ ก็ใช้เป็นไม้ ไม้ไม้พาเลทนะครับ เป็นไม้สนนะครับ ไม้สนราคาถูกเนาะ เพราะตรงนี้ผมเน้นเป็นการทำแบบ ดี ไอ วาย นะครับ แล้วก็ไม้ที่ผมได้มาก็จะมีเป็นไม้พาเลทเก่าๆด้วยนะครับ ผมก็เอาส่วนของไม้พาเลทเก่าๆมาตีออกนะ เอาแผ่นที่มันใช้ได้นะครับ มาใช้งาน นะครับ แล้วก็ทำมาเป็นหน้าต่างแบบแนว ดี ไอ วาย นะครับ ก็เน้นประหยัดด้วยนะ บางส่วนก็คือเน้นใช้วัสดุที่ ราคาประหยัดเนาะนะครับ อย่างอันนี้ไม้พาเลทก็คือซื้อมาพาเลทละแค่สี่สิบห้าบาทเองนะครับ แล้วก็เอามา ถอดแล้วก็มาทำเป็นหน้าต่างนะครับเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้นะทั้งด้านหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลังเลยนะครับ ถัดมาก็ทาน้ำยากันปลวกนะครับ ที่เป็นส่วนที่เป็นไม้นะครับ ทาน้ำยาเคลือบนะครับ ย้อมไม้อะไรประมาณนี้ แล้วก็มาก่ออิฐบล็อกต่อนะครับ จะเห็นว่างานของผมเนี่ยจะไม่ได้เป็นแบบ เป็น pattern ที่ดีละนะครับ จะเป็นแบบว่าอยากทำอะไรก็ทำไปเลยนะครับ ช่วงนั้นนะครับ เดี๋ยวไปก่ออิฐบล็อกนะครับ เดี๋ยวมาทำหน้าต่างบ้าง เดี๋ยวมา ประกอบนู่นนี่นั่นบ้างอย่างนี้นะครับ นะครับ หน้าต่างส่วนของหน้าต่างผมก็มายึดติดกับตัวบานพับแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งถามว่านะมันจะป้องกันอันตรายการขโมยอะไรได้หรือเปล่านะ อันนี้ต้องบอกว่าคือป้องกันไม่ได้นะ ถ้าเกิดเขาตั้งใจมาเอาจริงๆเนี่ยผมว่าต่อให้เราทำแน่นหนายังไงนะเขาก็สามารถที่จะเข้าไปได้อยู่แล้วเนาะ ผมก็เลยไม่ซีเรียสเรื่องนี้นะครับ ส่วนของหน้าต่างนะวิธีการปิดผมก็เล่นแบบว่าคล้ายๆแบบบ้านโบราณนะครับ ก็คือเป็นไม้สับเข้าไปปิดได้เลยนะครับ ส่วนบริเวณล้อเลื่อนนะครับ ผมต้องบอกเลยผมก็ใช้ตัวลักษณะของเป็นล้อเลื่อนของประตูรั้วเลยนะครับผม นะครับ มาทำการ ทำตัวระบบล็อกนะครับ ระบบล้อนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เป็น ดี ไอ วาย เหมือนกันนะครับ แล้วก็เอาตัวเนี้ยมายึดติดกับตัวประตูของเราเลยนะครับ สองอันนะเป็นลูกล้อ แล้วก็บริเวณด้านล่างเนี่ยผมก็ใช้เป็นเหล็กฉากนะครับ เชื่อมติดที่พื้นนะครับ เพราะตอนแรกเนี่ยกะจะเป็นทำแบบแขวนนะครับ แต่รู้สึกว่าตัวประตูเนี่ยมันมีน้ำหนักเยอะนะครับ ผมก็เลยใช้เป็นระบบล้อเลื่อนด้านล่างเอานะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่จะทำก็ดูเป็นแนวทางได้ แต่ไม่ได้อยากให้ทำตามนะ ต้องบอกว่าไม่ได้อยากให้ทำตาม เพราะบางสิ่งที่ทำไปมันก็อาจจะ มีถูกต้องดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ ก็ลองเลือกเลือกดูนะครับ ส่วนของกำแพงด้านหน้าเนี่ยผมก็ใช้วิธีการทาน้ำยาเคลือบไปนะครับ ก็จะเห็นออกมาว่าตอนนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ เป็นรูปเป็นร่างออกมาแล้วนะครับ นะครับ ก็เหลือเรื่องของการที่ผมเนี่ยคิดว่าผมเนี่ยจะต้องทำการฉาบปูนหรือเปล่านะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยตอนแรกคิดไว้ว่าจะเล่นเป็นแบบอิฐบล็อกเปลือยๆอย่างนี้เลยนะ แต่ถัดไปถัดมาเนี่ยผมก็เลยคิดว่าควรฉาบด้วยนะครับ แต่ต้องบอกว่างานฉาบของผมเนี่ยไม่เป็นเลยนะ ไม่เคยฉาบงานมาก่อนเลย เดี๋ยวเรามาดูว่า สิ่งที่ผมทำนะครับ มันจะออกมาเป็น รูปแบบรูปร่างหน้าตาแบบไหนนะครับ เรื่องของการฉาบนะครับ ก็จะเห็นว่าด้านในยังมีช่องว่างอยู่นะครับ ผมก็ หาเวลาในวันหยุดนะครับ มาทำต่อนะครับ ก็คือก่อให้เต็มไปเลยนะครับ จะไม่มีช่องว่างเหลืออยู่นะครับ ตรงนี้ ให้มันปิด มิดสนิททั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อว่าถัดไปเนี่ยผมทำการฉาบอย่างไรนะครับ เราจะออกมาเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับ ในเรื่องของการฉาบเนี่ยตอนแรกผมก็ไปเอาทรายเก่าที่เป็นทรายผสมปูนอะไรเงี้ยมานะครับ เพื่อที่จะเขย่าแล้วก็แยกเอาทรายละเอียดออกมา แต่ผมบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้เราเสียเวลาเลยนะ ถ้าเป็นไปได้เราไปซื้อทรายที่เป็นทรายละเอียดเนี่ยที่เขาขายอยู่แล้วนะครับ มาดีกว่านะ จะช่วยลดเวลาของเราได้นะ ตอนแรกผมไปทำแบบนี้นะครับ เป็นเครื่องสำหรับแยกทรายนะครับ แล้วก็มาผสมกับปูนนะครับ แล้วก็ทำการฉาบนะ ดูวิธีการฉาบของผมนะ ต้องบอกเลยว่าไม่แนะนำให้ใครทำนะครับ เพราะผมเนี่ยทำเองก็เลยแบบเน้นว่าคือไม่ได้ซีเรียสนะ เอาให้เป็นแบบ แนวแบบเราชอบใจเองนะครับ แล้วเราลองดูนะครับเนี่ยผมจะฉาบแบบนี้นะครับ คือจะเรียกว่าฉาบก็ไม่ถูกนะ เป็นแบบการป้ายๆแปะๆเอานะครับ เอาเอาปูนเนี่ยมาป้ายๆแปะๆให้มันแบบไม่เห็นตัวอิฐบล็อกของเราแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็คิดไปว่าอยากได้เป็นแบบแนวปูนเปลือยอะไรเงี้ยนะ ผมก็เลยทำการขัดเองบ้างอะไรบ้างนะครับเนี่ยจะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็เอาตัว ต้นไม้อะไรมามาแขวนหน่อยนะครับ บริเวณด้านในเนี่ยนะครับผมก็ต้องบอกว่า ก็ฉาบเหมือนกันนะครับ แต่ฉาบแบบ ไม่ดีนะครับ ไม่เรียบ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยผมจะสร้างเป็นโต๊ะนะครับสำหรับเอาไว้ทำงานด้วยอะไรด้วย ก็เลยแค่ฉาบให้มันปิดรอยของตัวอิฐบล็อกแค่นั้นนะครับ ก็จะเห็นว่าผมทำงานผ่านมาประมาณเกือบยี่สิบวันแล้วนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด วันเห็นไหมครับ แล้วก็มาก่อ อิฐนะครับปิดช่องนะครับด้านบนที่เหลืออยู่นะครับ อย่างที่บอกไปตอนแรกบริเวณด้านหน้าผมก็คิดว่าผมจะไม่ฉาบนะ แต่สุดท้ายคิดไปคิดมานะครับ ก็ฉาบดีกว่าอีกแล้วนะครับ ก็คือแบบ คือมันไม่มีอะไรการวางแผนที่แน่นอนนะครับ ตอนทำตอนนั้นนะครับ ก็คือทำตามที่คิดเลยนะครับ เนี่ย เห็นว่าฉาบไป เรื่อยๆนะครับ ฉาบแบบป้ายๆแปะๆนะ ก็พยายามทำให้มันเรียบที่สุดเท่าที่จะเรียบได้นะครับ ทำทั้งตอนเช้าตอนกลางคืนเลยนะครับ ตรงนี้ ก็ต้องบอกว่าอันนี้เอามาให้ดูนะเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการทำนะเผื่อว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะนำไปใช้ในงานของเราเองได้นะเผื่อใครที่แบบมีความคิดอยากจะสร้างบ้านเองนะครับเป็นบ้านทรงโมเดิร์นอะไรเงี้ยเพราะผมก็มีรูปทรงคล้ายๆกับ ทรงโมเดิร์นอยู่นะสามารถเอาไปทำได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยก็จะเห็นว่าหลังๆนี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับงานฉาบทั้งหมดเลยนะครับผมก็ ทำเองบ้างซ่อมเองบ้างแก้เองบ้างอะไรประมาณนี้นะครับก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ บางสิ่งบางอย่างที่อย่างที่ผมบอกเลยนะว่าผมก็ทำไปแล้วก็คิดไปแล้วก็ลองทำนะพอไม่ดีก็เปลี่ยนนะครับอย่างเนี้ย ผมก็เล่นทาสีขาวนะเอาสีขาวเหลือๆจากที่เคยจ้างช่างมาทาบ้านมาทานะแต่พอทาไปแล้วก็รู้สึกมันไม่ถูกใจนะครับต้องพูดตรงว่าทาไปแล้วมันไม่ถูกใจผมก็เลยแบบ จากที่ทาสีเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาปูนเนี่ยฉาบทับไปเลยนะครับเดี๋ยวลองเราลองดูนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับคือเอาน้ำปูนนะครับ ผสมน้ำเลยนะครับเนี่ยแล้วก็เอาเอาทาลงไปเลยเห็นไหมผมทำแบบ คือแบบแบบแบบมั่วเลยก็ได้ว่าว่าได้นะครับคือทำแบบ ตามความคิดไปเลยครับมันก็แบบถ้าตามแบบ ความถูกต้องเนี่ยผมบอกเลยว่ามันไม่ถูกต้องเลยนะครับก็ไม่อยากให้ใครทำตามอยากให้ ให้ไปศึกษาให้ดีก่อนนะครับก่อนทำนะครับอย่างของผมก็อาจจะผิดพลาดไปนิดนึงนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าผ่านมาถึงณจุดนี้เนี่ยก็ถือว่าผมสามารถทำได้สำเร็จนะครับก็คือสามารถสร้างเป็นห้องเก็บของเองเนี่ย ห้องทำงานของผมเองเนี่ยได้แล้วก็ใช้งานมาประมาณสัก ปีเกือบจะสองปีแล้วนะครับผมสักปี ปีกว่าละปีสามเดือนละนะครับผมสำหรับห้องเก็บของของผมตรงนี้แล้วก็มีการต่อเติมอะไรต่างๆเนี่ยไปเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็สามารถ เก็บของหรือว่าทำงานของผมเนี่ยได้หลายๆอย่างเลยนะครับที่นี่นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยว่างๆจะมาอัปเดตณปัจจุบันนะครับให้ดูว่า ห้องของผมเนี่ยมีลักษณะเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับผม ก็นี่นะครับเป็น สิ่งที่ผมทำเข้าไปนะครับจะเห็นว่าการฉาบปูนของผมเนี่ยไม่ต้องเรียกว่าการฉาบเลยนะครับเป็นการแบบ ไปป้ายไปแปะนะครับตามที่เราคิดเลยเพราะว่าผมคิดว่าผมเนี่ย ใช้เองนะครับมันจะ ดีหรือไม่ดียังไงเนี่ยผมยอมรับได้นะครับแต่ว่าจะให้ไปทำให้คนอื่นหรือว่า มีใคร ให้ไปทำเนี่ยผมก็ไม่กล้าไปทำให้เขานะต้องบอกตรงๆแบบนี้เลยเพราะว่าฝีมือผมหรือว่า ขั้นตอนของผมมันอาจยังยังไม่ถูกต้องนะครับที่เขาทำกันเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ที่อยากจะมาแชร์ข้อมูลนะครับว่าตัวนี้เป็นโครงการใหญ่ของผมหนึ่งอย่างเลยที่ผมทำมาประมาณเป็นเดือนนะครับ ผมตีซะว่าหนึ่งเดือนเลยนะครับหนึ่งเดือนเต็มๆนะครับต้องบอกหนึ่งเดือนเนี่ยที่ก็คือใช้ในช่วงวันหยุดนะครับจากงานประจำของผมเนี่ยมาทำนะครับผมหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นแนวทางแล้วก็เป็นไอเดียนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ นำไปใช้ปรับปรุงนะครับทำกับงานตัวเองได้หรือ เอ่อเป็นแนวทางเป็น แรงบันดาลใจนะครับให้กับใครที่อยากทำเองได้ผมก็ต้องบอกว่า เราสามารถทำเองได้นะครับแล้วก็งบประมาณที่ผมใช้เนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับจากที่ผมเคย คุยกับช่างนะครับให้ช่างเขาตีราคาเนี่ยต้องบอกว่า งบเนี่ยเกินนี่ไปสามเท่าสี่เท่าเลยนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับผมวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับสวัสดีนะครับ